อ่ะคุยตัวซิ่งก่อนครับ DIMET part ซิ่งอืมน่าจะน่าจะ part สองนะ DIMET part สองนะครับ คือวันนี้ DIMET เริ่มเบรกกรอบขึ้นมาครับ จากที่ DIMET ทำราคาอยู่แค่นี้ครับ สิบหก สตางค์ถึง ยี่สิบห้า สตางค์อ่ะประมาณนี้นะกรอบนี้วิ่งอยู่นานละวิ่งอยู่นานละวิ่งอยู่นานละวิ่งอยู่ประมาณน่าจะร่วมร่วมเดือนละนะครับ ลงมาเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอ้เกือบยี่สิบแท่ง ร่วมเดือนร่วมเดือนเกือบสามอาทิตย์นะ วันนี้เบรกขึ้นมาผ่านกรอบ ยี่สิบห้า สตางค์ไปได้ครับ มุมมองจงเป็นขึ้นมากกว่าลง มุมมองจงเป็นขึ้นมากกว่าลงนะครับ ก็เลยมุมมองว่า DIMET เนี่ยมีโอกาสเหนือ ยี่สิบห้า ตังค์ไปได้เนี่ย มุมมองเราก็จะมองประมาณนี้ก่อน สามสิบสาม สตางค์และ สามสิบ สตางค์ก่อน อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าผ่าน สามสิบสาม สตางค์ไปได้เนี่ย เราก็จะมอง สามสิบเก้า สตางค์และแนวต้านสำคัญก็จะเป็น สี่สิบห้า สตางค์อ่า นะครับ และจุด stop loss ของ DIMET เนี่ย แนวรับใกล้สุดที่เป็น stop loss สำหรับคนอยากถือตัวซิ่ง ถือตัวซิ่งนะ จะเป็น ยี่สิบเอ็ด สตางค์กับ ยี่สิบสี่ สตางค์ใกล้สุด อ่า ยี่สิบสี่ สตางค์ใกล้สุดนะ นะครับ อ่า ผมตีประมาณนี้ก่อน ตีประมาณนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ คำถาม ทำไมมองแค่ สี่สิบห้า สตางค์ล่ะ หุ้นมันไม่ถึงบาทเหรอ คุณย่อกราฟครับ นี่ คุณเห็นอะไรไหม แนวต้านของเขาเนี่ย ที่เขาทำเนี่ย ครั้งสุดท้ายเนี่ย เขาทำ สี่สิบห้า สตางค์แล้วเขาก็ย่อ เขาไม่สามารถผ่านแนวต้านนี้ง่ายๆ คือแนวต้านนี้ครับ กับแนวต้านนี้นะ อ่า ผมจึงมองว่าแนวต้าน สามสิบเก้า กับ สี่สิบห้า ตังค์มีความหมาย DIMET เราก็เลยจะเทรดแค่นี้ เทรดแค่นี้นะ แล้วก็ stop loss ใกล้ๆ stop loss ใกล้ๆนะครับ stop loss ใกล้ๆนะ นะครับ แล้ววันนี้ก็ volume ของ DIMET ก็ ก็หลักร้อยล้านนะครับ ก็คือทุกทุกวันเขาไม่ได้เทรดร้อยล้านนะ ทุกวันเขาเทรดประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ยี่สิบ ถึง สี่สิบ ล้านประมาณนี้ วันนี้ก็หลักร้อยล้าน มุมมองก็เลย อ่ะ เริ่มมีแรงซื้อเข้ามา ก็เลย อืมได้นะ DIMET อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จึงวางแผนเข้ากันนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ของนะ ยังไม่ได้ของ พรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ จะได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันนะครับ ประมาณนี้ แต่จะเตือนมือใหม่เลยว่า DIMET ตัวนี้เนี่ย ติด C ด้วยหุ้นติด C แล้วก็เสี่ยงสำหรับมือใหม่มาก ก็เลยไม่ค่อยอยากให้มือใหม่เทรดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าแบบอยากทดลอง DIMET ว่าเออเขาซิ่งกันยังไงแล้วมันวิ่งยังไงของนิสัย DIMET อะไรเงี้ย ขั้นต่ำมันลองร้อยหุ้นก็ได้นะไม่ต้องพันหุ้นก็ได้คือมันเป็นการแค่คุณศึกษาเฉยๆอะแค่คุณศึกษาพฤติกรรมราคาเฉยๆประมาณนี้นะครับ DIMET ประมาณนี้เนาะอ่ะแล้วผมจะให้มองภาพใหญ่ DIMET อีกรอบหนึ่งอย่าตกใจนะ เป็นไงครับ เขาสร้างราคาสถานที่ท่องเที่ยวให้คุณไกลมากเลยนะเจ็ดบาทกว่าเลยนะอืมแล้วดูเขาลงมาเดี๋ยว เขาลงมาเตี้ยสุดเลยนะครับ นี่ คุณทายดิกี่บาท นี่ครับสิบตังค์ สิบตังค์นะ อืม คุณไหวเปล่าถ้า ถ้าสมมุติว่า คุณเข้าไปแล้วอ่ะแล้วเขาย่อถึงสิบตังค์ เออถึงบอกแล้วว่า ไม่เสี่ยงก็ได้นะอันนี้แค่ทำแผนให้ดูเฉยๆว่าเออแผนหุ้นซิ่งประมาณนี้นะตอนตอนเขาเบรกกรอบอะไรประมาณนี้นะครับ DIMET ประมาณนี้ครับของ part สองเนาะซิ่งซิ่งนะครับเล่นกันเป็นแค่ แค่ความรู้แค่ความรู้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ